ครับผมครูใหญ่พุงแตกครับกับไข่ครับ4 ฟองครับ แล้วก็ จานโตๆครับ วันนี้6 ซองเต็มๆนะครับ มาดูกันนะครับ จะขออนุญาตวันนี้คลิปยาวหน่อยนะครับ ขออนุญาตลุยเลยนะครับ ซอยเลย เห็นคนจีนเขาแบบ จะมา จะแปลว่ายัง แต่ว่าคงจะแปลว่าอร่อยอร่อยนะครับ6 ซองครับ ไม่รู้ว่าจะหมดไหมใช้เวลากี่นาทีนะครับ พริกด้วยโอ้ยให้ละ พริก เดี๋ยวคนจีนมึงเก่งนะ เผ็ด มา6 ซอง พริก ใกล้ความจริงละ เปลือก กินเร็วๆเนี่ย มันก็ได้ความรู้สึกแบบหนึ่งนะครับ นะ มา โบ๊ะเบ้ครับ เรื่องสุดท้ายดูสุดท้าย ไข่ยางมะตูมซะด้วยดูครับ โบ๊ะเบ้ครับ6จองประมาณดูจานหมู ดูจานหน้าใหญ่ครับ โอเคครับขอบคุณครับเจอกันครับ หกซองไข่4ฟองครับ ผมเป็นคนจีนกินแล้วก็เลยอยากจะลองดู ถามว่ายังไหวไหมยังไหวครับยังไหวแต่ว่า มันใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ โอเคครับเจอกันครับสวัสดีครับ วันนี้แฟนคลับมาเยอะเลย